สวัสดีครับผมชื่อนัทจกรรักรบัญญาทพหรือว่าติ๊กอยากดันนะครับอาชีพผมเป็นศิลปินดารานักร้องแล้วก็ทําธุรกิจมาหลายอย่างนะครับผมเป็นกดไหลย,ย้อนครับเป็นมานานหลายปีนะครับประมาณ2-3ปีแต่พอดีมีคุณป้าของผมนี่แหละป้าสมมาตรสวรนมาโจนแนะนําให้ทานซอรเนตินตอนแรกผมก็ไม่เชื่อนะว่ามันดีจริงเพราะว่าแต่ไปหาหมอก็ไม่ดีขึ้นนะฮะไม่ดีขึ้นก็เลยลองทานดูเห็นเขาบอกว่าดีก็ลองทานดูปรากฏว่าทาน3วันแรกรู้สึกว่าดีขึ้น ผมก็เลยทานต่อไปเรื่อยๆพอครบหนึ่งเดือนสุขภาพผมก็เริ่มดีขึ้นทําให้ผมหายจากโรคกดกไหลย้อนมันแปลกจริงๆครับต้องบอกก่อนว่าอาชีพศสลปินดาราลอกลองเนี่ยทานข้าวไม่เป็นเวลานะครับจะทําให้เกิดอ,อาการหลายๆอย่างดันขึ้นมาทางท้องขึ้นมาแล้วก็หายใจไม่ออกวันนี้ก็หายใจไม่ออกนะครับทานแล้วก็เริ่มดีขึ้นนี่เพื่อนนะครับที่ดูอยู่นะครับลองทานดูเพราะว่าเป็นสารอาหารบําบัด ที่สามารถจะช่วยซ่อมแซมส่วนที่เราขาดหายไปนี่กลับมาดีขึ้นนะครับเพราะผมไปหาหมอหลายที่หลายทางนะครับโรงพยาบาลไหนว่าดีก็ไปมาหมดแล้วยังไม่หายนะครับแต่พอทานซินจินแล้วสุขภาพผมดีขึ้น